สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับจานะคะ วันนี้สวัสดีรอบดึกนะคะ วันนี้ก็คือ ไม่ได้กินข้าวเย็นเนาะ วันนี้ไม่รู้สึก ไม่อยากกินข้าวเย็นอ่ะ ไปกินลูกชิ้นมาแล้ววันนี้นะคะ เฮ้ย มันเขาลดราคาเธอ ถุงละ5 บาท ไอ้ หมดนี้10 บาท เอามานึ่งเอง เฮ้ย มันอร่อยว่ะ มาทำกันเองด้วยนะ แล้วก็เป็น มันแกวค่ะ นานๆนะคะ นานๆ นานๆจะได้กินแบบนี้สักทีนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ ยังอยู่ไทยอยู่นะคะ เพราะว่าเกาหลีไม่เปิดประเทศเดียวนะคะ ที่จะ ฝันทั้งชีวิตว่าอยากมีครอบครัวสักที่หนึ่งก็น่าจะเป็นเกาหลีเนาะ ถึงหน้าจะไม่ให้แต่ใจรักมากเลยนะคะ นี่ค่ะมันแกวนะคะ ช่วงนี้ก็มาคุยกันหน่อย เพราะว่าห่างหายจากการอัดคลิปปกติก็ ถ้าทำร้านทำงานที่แบรนด์เดิมเนาะ ก็จะปกติก็จะอัดคลิปบ่อยๆขายของเนาะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมนะจ๊ะ จากผู้ใช้สู่ผู้ขายเนาะ ก็จะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นตัวซีรั่ม Neo นะคะ Hair Spa เนาะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่ขวดละ660 บาท คราวนี้ก็ จาเองก็ใช้อยู่นะคะ เดี๋ยวถึงขวด3ก่อนเนาะ เรามาดูกันว่า ตรงไข่ดาวตรงเนี้ย มันหายไปยัง เพราะจะมีทางรูปก่อนที่จะใช้ กับหลังใช้กับเดือน2เดือน3อันนี้ใช้เองนะคะ ไม่ได้โม้ ก็คือ ไม่ได้มาจกตาเพราะว่า ส่วนมากก็ขายให้คนรู้จัก นะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสบายดีเนาะ ช่วงนี้ อย่าไปโทษเศรษฐกิจนะคะ มีอะไรก็ทำ ทำงานกันค่ะ ยังไงก็ได้เงินเนาะ ถ้ามัวโทษคนอื่นปั๊บ เดี๋ยวไม่มีเงินใช้ ทุกวันนี้ มัวแต่โทษคนอื่น เราต้องมองกลับมาหาตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราทำอะไรหรือยัง นะคะ เรื่องการเมืองในช่องเราเราจะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่ามีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะคะ ไว้มากินมันแกวโชว์ เพื่อ คลิปนี้ คนอยู่ต่างประเทศอยากกิน แต่จริงๆมันแกวที่ต่างประเทศก็มีขายนะจริงๆตอนนี้แบบ ครัวไทยอยู่ต่างประเทศเยอะแยะไปนะคะ แต่มันแกวมันไม่หวาน เพราะว่า มันแกวจริงๆแล้วมันต้องแล้งเนาะ มันแกวมันต้องแล้ง หน้าแล้งแล้งจริงๆอ่ะมันถึงจะอร่อย คือมันยังไม่ฉ่ำเลย อ๋อ มันยังไม่หวานเลย แต่อร่อยเนาะ แต่จริงๆหน้านี้เขาฮิต แก้วมังกรกันเนาะ อร่อย พูดผิด บัวหิมะ คุณหน้านี้ฮิตบัวหิมะเพราะบัวหิมะมีสรรพคุณล้นหลามนะคะ แต่พอดีจาเป็นคนที่ลูกอีสานเนาะแท้ๆ อีสานค่ะอีสานแน่เนี่ยค่ะชอบกินมันแกว <laughs> เห็นมันแกวไหมยิ่งลดราคายิ่งชอบก็เธอชอบของลดราคาก็รู้กันอยู่นะคะ กินได้ไม่ได้เธอก่อนเพราะของลดราคา มันหวานจริงๆอ่ะอยากไปเผาไฟนะแบบด้วยความที่ว่า ไม่มีเวลา ก็เลยนึ่งเอา นึ่งประมาณ50 นาทีนะคะใช้เตาไฟฟ้า อร่อยนะ สีสวยจ้ะ ก็วันนี้ก็มาคุยด้วยเมาส์มอย จริงๆก็อยากจะไลฟ์แหละ แต่การไลฟ์แต่ละครั้งก็คือเพื่อนเข้ามาน้อยเพราะทุกคนทำมาหากินกันเนาะ อัดแบบวิดีโอแบบเนี้ย ดูตอนไหนก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็ สู้ๆกันนะคะ โควิดมันยังไม่จากกับเราไปถ้าเรามัวแต่กลัวมันมากจริงๆ ก็นะ กลัวก็กลัวได้แต่ว่ามาหากินนะคะ เราก็ยังคิดว่า โลกนี้ มันอยู่กับเราไม่นานหรอก พอ โลกนี้มีวัคซีนฉีดปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทุกอย่างนะครับมันก็จะบูมมามันเหมือนคนอั้นน่ะจริงๆ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ เงินมันหายาก ก็เลยต้องมากินมันอวดอร่อยมากอร่อยมาก ใครอยู่ต่างประเทศนี่ได้กินแบบเนี้ยคงจะชื่นใจเนาะจริงๆข้าวเหนียวสักหน่อยเนาะอร่อยมากจริงๆ มันหวาน จริงๆทุกปีก็จะรับของหิ้วของเกาหลีฮ่องกงใช่ไหมแต่ปีเนี้ย แห้วทั้งปีเลย ออกจากงานด้วย ก็รู้สึกว่า งาน เขาให้เงินดีนะคะแต่ด้วยความที่เจอโควิดแล้วอะ รายรับกับ รายจ่ายมันขัดแย้งกันแล้วอีกอย่างหนึ่งอะ เราก็คิดว่า แบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเราก็เล่นแบบถลุงเงินเก่าและเงินใหม่นะคะ พอมันเจอจริงๆวิกฤตจริงๆแล้วเราตั้งหลักไม่ทัน เราก็เลยเลือกที่จะถอยออกมาขายของนะคะ แต่ว่าปีหน้าถ้าเปิดก็ เกาหลี นะคะ ก็ยังบินไปทำงานอยู่บ้าง ไม่ทำงานเลย บินไปเที่ยวนะคะ ไปดูเสื้อผ้าหลายๆอย่าง มันแกวค่ะ แต่จริงๆมันอร่อยนะ จริงๆ แต่ว่ามันจืดอะ จริงๆ เพราะมันแกวจริงๆแล้วมันต้อง เขาเรียกนะ มันต้องแรงเนาะ ยังไงก็ดูแลกันนะคะ พี่ๆน้องๆกันทุกคนนะคะ คือช่วงเนี้ย เงินมันหายากก็จริงแต่ต้องใช้มันบ้างเถอะ อย่าเก็บมันมากนะคะ บางครั้งคนเรามันต้องคู่กันเนาะ ประหยัดได้ ซื้อของได้นะคะ ต้องควบคู่กับความเป็นจริงเนาะ ถ้าเก็บมากปั๊บ เมื่อเราอายุที่มันเดินไม่ได้แล้วมันเที่ยวไม่ได้ก็อย่างว่าแหละ คนเรามันต้องมีสเต็ปในการเที่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าอายุยิ่งเปลี่ยน เที่ยวแบบที่เด็กๆเขาเที่ยวกันเราไม่ได้เที่ยวนะ เราต้องรีบเที่ยวนะคะ ผับบาร์ก็น่าจะไปนะ บาร์โฮสก็น่าจะไปนะคะจริงๆ อร่อย มันแกว นะคะ อร่อย ก็สวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้กินมากินอวดนะคะพอดีรู้สึกจะคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ แต่ช่วงไลฟ์เนี่ยก็คงเขาคงจะหลับกันนอนกันหมดแล้ว เราก็เลือกที่จะทำเป็นคลิปนะคะ คลิปวิดีโอสั้นๆ แล้วก็ปล่อยไว้เพื่อนอยากดูตอนไหนก็ดูแค่ให้นะคะทุกคนค่ะ คือ เพื่อนหลายคนที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กเนาะก็ บางครั้งก็ เขาก็บ่นเนาะ ว่าเราไม่ค่อยกลับบ้าน เขาไม่เห็นหน้าเราลูกเขาเนี่ย22 ปีแล้วนะอุ้ยมันนานขนาดนั้นเลยเหรอเราแก่ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยแย่จังเลยออกโตเค แบบแก่มากเลยเอาวันนั้นทำยังไงดีอ่ะ ก็แบบ หลายๆอย่างนะคะที่ แม่กลับบ้านพอเรามีความสุขไม่เหมือนกัน จะเป็นคนที่เท้าร้อน บางครั้งก็เรื่องง่ายๆคือเป็นคนชอบทำความเดือดร้อนให้ที่บ้าน ทางที่ดีก็คือ กลับบ้านให้น้อยเพราะว่าเราไม่อยากให้เขามีปัญหา นะคะ อร่อย อืม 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 อร่อย มันได้มากมันแกวเนี่ย อืม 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 เดี๋ยวหางบก่อนนะคะเดี๋ยวจะซื้อโต๊ะใหญ่ๆแล้วก็ ทำกินแบบอลังการเหมือนเขาบ้าง แต่คงไม่เป็นหรอกนะคะเพราะว่าเราก็จะคงกินอาหารบ้านๆอยากกินส้มตำกับปลาขี้โกไหม รู้จักปะ แซ่บขนาดเลย วันนี้ก็แค่นี้นะคะ เนีโอ นะคะตอนนี้ผมร่วงผมบางเพราะตอนนี้จะใช้เองก็ ขวดที่2แล้วนะคะก็ถามว่าเปลี่ยนแปลงมากไหมมันก็เปลี่ยนแปลงตัวเถิกเองอ่ะมันสั้นเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ลายผมด้านข้างนี่มันก็ขึ้นหมดแล้ว ด้านข้างนี้ตัวนี้ก็ขึ้นแล้วก็คิ้วเองนะคะก็ขึ้นนะคะ ยังไงแล้วใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะที่ขวดละ660 บาทนะคะมีค่าส่ง50 บาทนะคะ สั่ง3ขวดก็มีค่าส่ง50 บาทค่ะบวกไปเลยค่ะบวกค่าส่งแค่50 บาท660บวก160แล้วบวกค่าส่ง50 บาทนะคะจะซื้อ10กี่ ขวดติดต่อได้เลยค่ะ เห็นผลตั้งแต่ขวดแรกนะคะ ที่เราตัดสินใจมาเป็นคนขายเพราะว่า มันใช้แล้วมันเห็นผลนะคะเพราะว่า <coughs> เขาทำการตลาดดีไม่ดีเราไม่รู้นะคะแต่พอเราใช้แล้วมันดีว่ะมันไม่แพ้มันไม่ต้องไปกินไม่รู้สึกระคายเคืองมันทำให้รู้สึกว่า ผมมันงอกว่ะ มันเริ่มตามสเต็ป1 2 3มันดีก็เลยมาแนะนำนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะใคร สนใจก็แอดหรือว่าทักมาทางแชทได้เลยนะคะเดี๋ยวจะพร้อมตอบและพร้อมส่งเนาะอย่าลืมนะคะขอบคุณที่สนับสนุนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ยังรู้จักกันติดตามกันตลอดขอบคุณนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ